คอทองแดงแค่ไหนก็ต้องเคยเจอ ตื่นมาแล้วเหมือนหัวจะระเบิดใช่ไหมครับ หรือโลกหมุนจนอยากจะมุดดินหนี อาการแฮงค์ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือการประกาศสงครามของร่างกายคุณ วันนี้เราจะมาไขรหัสลับ สี่ ขั้นตอน ก่อน ระหว่าง หลัง การดื่ม ที่จะช่วยให้คุณดื่มสนุกสุดเหวี่ยงแค่ไหน ตื่นเช้ามาก็สดใสเหมือนได้นอนไป สิบสอง ชั่วโมงเต็มครับ ฟังให้ดีแล้วเอาไปใช้ได้จริงเลย ขั้นตอนแรก เตรียมป้อมปราการให้แข็งแกร่งก่อนดื่ม สิ่งที่คุณต้องทำคือ อย่าดื่มตอนท้องว่างเด็ดขาด จำไว้ว่าแอลกอฮอล์จะดูดซึมเร็วเป็นจรวดถ้ากระเพาะอาหารคุณว่างเปล่า ให้ทานอาหารประเภทโปรตีนสูงและไขมันดี เช่นสเต็ก แซลมอน หรืออาหารที่มีอะโวคาโดเยอะๆ ไขมันเหล่านี้จะไปเคลือบกระเพาะอาหาร และช่วยชะลอการดูดซึมแอลกอฮอล์ลงอย่างมาก เปรียบเหมือนคุณสร้างกำแพงป้องกันไว้ก่อนออกรบครับ และถ้าเป็นไปได้ให้ทานวิตามิน บี รวมก่อนเริ่มดื่ม เพราะแอลกอฮอล์จะดึงวิตามิน บี ออกจากร่างกาย การเติมไว้ล่วงหน้าช่วยให้ตับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ขั้นตอนที่ สอง วางกลยุทธ์การรบระหว่างดื่ม นี่คือหัวใจสำคัญครับ กฎทองคือกฎหนึ่งต่อหนึ่ง ดื่มแอลกอฮอล์หนึ่งแก้วสลับด้วยน้ำเปล่า หนึ่ง แก้วเสมอ แอลกอฮอล์คือตัวขับปัสสาวะขั้นเทพ มันจะไล่น้ำออกจากร่างกายจนสมองคุณขาดน้ำและหดตัว นั่นแหละคือสาเหตุของอาการปวดหัวตึบๆครับ การดื่มน้ำเปล่าสลับจะช่วยรักษาสมดุลน้ำในร่างกาย และที่สำคัญเลือกเครื่องดื่มสีใส เช่นวอดก้า จิน หรือไวน์ขาว เพราะเครื่องดื่มสีเข้มอย่างวิสกี้หรือบรันดี มีสาร congeners ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการบ่มที่จะไปเสริมฤทธิ์การแฮงค์ให้หนักหนาสาหัสยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่ สาม ฟื้นฟูกำลังก่อนจะล้มตัวลงนอน ไม่ว่าคุณจะง่วงแค่ไหนอย่าเพิ่งรีบนอนทันที ให้ดื่มน้ำเปล่าแก้วใหญ่ๆอีก หนึ่งถึงสอง แก้ว เพื่อเติมน้ำให้ร่างกายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนหลับ และถ้าคุณมีอาหารหรืออาหารเสริมที่มีกรดอะมิโนอย่าง แอลซิสตีน เช่นนมถั่วเหลือง หรือยาเสริมอาหารบางชนิด ให้ทานก่อนนอนครับ สารตัวนี้จะเข้าไปช่วยตับของคุณกำจัดสารพิษอะซิตัลดีไฮด์ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการเมาค้างออกจากร่างกายได้อย่างรวดเร็ว เปรียบเหมือนส่งหน่วยกู้ภัยเข้าไปกวาดล้างข้าศึกก่อนที่คุณจะหลับไปนั่นเองครับ จำไว้นะครับ เตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เลือกดื่มอย่างฉลาด และฟื้นฟูร่างกายอย่างถูกวิธี เท่านี้คุณก็สามารถสนุกกับทุกปาร์ตี้ได้เต็มที่ โดยไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับอาการแฮงค์อีกต่อไปแล้วครับ ใครเอาสูตรนี้ไปใช้ได้ผลยังไง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ และอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนสายปาร์ตี้ของคุณด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ